ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง YouTube Up ไลน์เต้นะครับแล้วก็ฝากถึงสมาชิกที่กำลังหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ต มันมีหลายแบบหลายรูปแบบหลายงานมากในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิววิธีการขุด bitcoin นะครับ วิธีการขุด bitcoin ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งฟรีแล้วก็ลงทุนนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะมารีวิวการทำฟรีนะครับ ซึ่ง การเก็บ bitcoin ฟรีเนี่ย นะครับผมมันมีหลายรูปแบบหลายกรณีนะครับ ซึ่งนะครับ bitcoin บางที่เนี่ยเขาก็แจกเยอะบางที่เขาก็แจกน้อย แต่บางที่ที่แจกน้อยเนี่ยเขาสามารถ ไปได้ไกลนะครับผมแต่ถ้าบางที่แจกเยอะมันก็อาจจะ ไม่สามารถ ดำเนินไปได้เป็นร้อยร้อยปีหรือสิบสิบปีนะครับ อาจจะแค่ 2-3 เดือนนี้ก็ปิดไปเลย แต่ไม่มีความเสี่ยงเรื่อง ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็คือเราสามารถทำฟรีผมยกตัวอย่างเว็บนี้นะครับผมเว็บที่ เป็น เว็บในตำนานนะครับผมใครไม่รู้จักเว็บนี้ก็คือถ้าใครทำ bitcoin แล้วไม่รู้จักเว็บนี้ถือว่าเชยมากๆนะครับผมเป็นเว็บฟรี ฟรี bitcoin ฟรี bitcoin.in นะครับผมเว็บนี้นะครับผมจะเป็นเว็บที่ทุกคนที่ทำ bitcoin ต้องรู้จักนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย1ชั่วโมง 1ชั่วโมงมันให้เราประมาณ78ซาโตชินะครับ คุณคิดดู 1 วันมี 24 ชั่วโมงนะครับ คุณสามารถทำได้เท่าไหร่ 10 ชั่วโมงก็ปาไป 700 นะครับผม 24 ชั่วโมงก็ปาไปพันกว่านะครับ ไม่ถึง 2,000 นะ 24 ชั่วโมง ถ้าคุณมีเวลาทั้ง 24 ชั่วโมงนะครับ คุณมากดเคลม คุณมีโอกาสได้ ขั้นต่ำก็คือพันกว่านะครับ แต่ถ้าคุณลืมกดล่ะอ้าวคุณเข้าห้องน้ำไปปุ๊บ เวลามันก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณไม่มากด อันนี้คุณไม่ได้ แต่ที่ผมมาแนะนำก็คือโปรแกรมขุด bitcoin แม้กระทั่งเราหลับ มันก็จะขุดให้เรานะครับ แค่เราเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ เปิดโปรแกรมเล่นเน็ต เล่นแชทเล่นไลน์คุยสาว หรือว่าคุยหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณจะขายของออนไลน์อย่างเงี้ย คุณเปิดคอมมาปุ๊บ คุณก็สามารถ มีรายได้ตลอดเวลานะครับผม แต่ ในมือถือไม่สามารถทำได้ แต่มีอีกกรณีหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือ 1 ที่คุณสามารถทำได้ ถ้าคุณไม่มีคอมพิวเตอร์นะ คุณมีแค่มือถือ คุณสมัครเสร็จปุ๊บ คุณเอาลิงก์แนะนำ นะครับ คุณเอาลิงก์แนะนำไปให้เพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆสมัครเขามีคอม เขาได้ปุ๊บ คุณก็จะได้อีก 30% อย่างเงี้ย สมมุติเขาได้มา 100 ซาโตชิ คุณก็ได้ไปเลย 30 ซาโตชิ อย่างเงี้ย ง่ายไหมครับ อันนี้ สมมุติที่อื่นนะ ถ้าคุณไม่มีคอมพิวเตอร์ คุณไม่สามารถทำได้เลย แต่ตัวนี้เนี่ยเข้าใจกว้างก็คือให้เราเป็นสมาชิกโดยที่เราไม่ต้องเปิดโปรแกรมก็ได้ แต่คุณต้องขยันหาคนมาสมัครต่อแค่นั้นเอง โดยไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผม ไม่มีความเสี่ยง เลยเพราะว่ามันไม่มีการเก็บค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น แล้วก็คุณไม่ต้องถอนเงินนะถึงขั้นต่ำหรือวันจันทร์เนี่ยมันจะถอนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมก็งงอยู่เหมือนกันเอ๊ะเงินมาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผมว่า มันได้จริงหรือเปล่านะครับ ไหนล่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือยอดวันที่26นะครับยอดวันที่26นะครับวันที่26ก็คือวันจันทร์ตรงกับวันจันทร์นั่นเองเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวันที่26เป็นวันจันทร์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับนี่ก็คือวันจันทร์นะครับตรงกับวันจันทร์เป๊ะที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้นะครับทีนี้เรามาดูในเว็บครับในเว็บ ว่าผม มันถอนให้ผมจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะใส่เลขบัญชี Bitcoin ของผมเข้าไปนะครับวิธีล็อกอินก็ไม่ยากเลยครับแค่ใส่เลขบัญชีล็อกบัญชี Bitcoin ของเราก็สามารถล็อกอินได้เลยไม่ต้องมีรหัสผ่านนะครับ ใครก็ได้ล็อกอินใครก็ได้เนี่ยที่รู้เลขบัญชีผมเนี่ยก็เอาไปล็อกอินได้ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับคุณเอาไปล็อกอินปุ๊บผมก็ดีไป นี่นะครับผมก็คือรายการถอนนะครับ 10,000 หน่วย10ร้อยพัน100,000นะครับ 122,525 ซาโตชินะครับมาดูครับ 100,000 จริงๆหรือเปล่าหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนตรงเป๊ะไม่มีหักค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นะครับ ทีนี้วิธีการสมัครนะครับวิธีการสมัครก็คลิกจากลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะครับคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับพอคลิกลิงก์ไปปุ๊บนะครับให้แนะนำว่า ไม่ต้องไปกดเมนูอื่นนะครับให้เรา มันจะให้เรา ใช่ละ มันจะให้เรากรอกแบบนี้เลยนะมันจะมาหน้านี้ไม่ใช่หน้านี้สิมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผมมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับให้เราคลิกจอยหรือว่า มันจะเป็นภาษาอื่นให้เราเปลี่ยนภาษาตรงนี้เป็นอังกฤษนะครับแล้วทีนี้คลิกคำว่าจอยปุ๊บนะครับคลิกคำว่าจอยเสร็จ มันก็จะ ให้เรากรอกมันจะมีช่องเดียวเท่านั้นที่เราจะต้องกรอกก็คือกรอกเลขบัญชี Bitcoin นะครับให้เรา Copy เลขบัญชี Bitcoin ตรงนี้นะครับ Wallet Address นะครับ Copy มาเลยครับ คัดลอกนะครับแล้วก็วางครับ แค่นี้เองครับวางปุ๊บ แล้วเราก็กดล็อกอินแค่นี้เองไม่มีการสมัครหรือว่ากรอกชื่อกรอกเบอร์โทรกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่มีความเสี่ยงในตรงนี้เลยนะครับผมไม่มีความเสี่ยงในตรงนี้เลยไม่มีความเสี่ยงต่อข้อมูลเลยนะครับผมตรงนี้นะครับทีนี้ พอเราล็อกอินเข้ามาแล้วหน้าแรกที่เราจะเจอคือดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับซึ่งในที่นี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วให้ท่านดาวน์โหลดปกตินะครับถ้าใครดาวน์โหลดไม่เป็นเนี่ยคอมเมนต์ใต้วิดีโอว่า โหลดไม่ได้หรือว่า ไม่ขึ้นให้ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ให้หรือเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้อัตโนมัติเลยนะครับพอติดตั้งโปรแกรมอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณก็เปิดขึ้นมาแค่นี้เองไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เปิดมามันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม เปิดมาจะขึ้นแบบนี้แล้วทีนี้มันจะให้เรา เปิดมามันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับครั้งแรกอันนี้ผมเคยกรอกไว้แล้วเปิดมาครั้งแรกปุ๊บมันจะเจอแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่ามันจะเจอยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
แรงหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
เราอาจจะ ให้
นี่ตอนผมติดตั้งนะ
ครับ นวล นะครับถ้าไม่เลยนะครับ คลิกหาโปรแกรมที่จำเป็นนะครับอัตโนมัตินะครับ
นะครับ อันนี้ก็คือตอนที่ผมติดตั้งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
พอเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ยให้เรา finish
ก็คลิก finish ได้เลยนะครับ
แล้วก็คลิกถูกตรงนี้นะให้มันเหมือนกับว่าเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ finish เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ
นี่นะครับผมก็มัน พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ให้มันเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะ
เปิดให้มันกำลังเปิดนะครับ
มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่นะครับผมก็คือ
ตอนนี้ก็ไม่ยากเลยครับให้เรากรอกเลขบิตคอยของเราเหมือนเดิมนะครับ
ให้เรากรอกเลขบัญชีบิตคอยน์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย
เลขบิตคอยของเราก็คือตรงนี้นะครับต้องให้ตรงกันนะ
เราต้อง copy จากที่เรากรอก สมัครเท่านั้นนะครับผม
ต้องให้ตรงกับที่สมัครนะครับถ้าไม่ตรงเนี่ย
เพราะมันจะ จำ address ของเรานะครับ
เขาไม่จ่าย
ก๊อปวางเลยนะครับแล้วก็
นะครับ วางนะครับแล้วก็โอเคนะครับ
คลิกวางแล้วก็คลิกโอเคแค่นี้เองครับทีนี้เราก็จะสามารถ
มันจะคำนวณ
มีรายได้นะครับ
CPU ของเรานะครับผมว่า
มันจะคำนวณให้เราอัตโนมัติเลยว่าคอมเราเนี่ย
CPU ของเราสามารถ
1วันสามารถทำได้กี่ซาโตชิยิ่งคอมคุณแรง
สร้าง
คุณยิ่งเก็บซาโตชิได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผม นะครับก็ไม่มีอะไรยากเลยครับแบบโคตรโคตรง่ายเลยครับโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายเลยนะครับแค่ คลิกลิงก์นี้ที่ผมวางไว้ให้นะครับผมแล้วก็กรอกเลขบัญชีของคุณเท่านั้นเองนะครับแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ก็โหลดโปรแกรมโหลดเสร็จก็ติดตั้งแล้วทีนี้ก็คุณก็จะเล่นเฟซเล่นไลน์หรือ ดูหนังฟังเพลงอะไรของคุณก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็มี การสร้างรายได้ไว้เป็น passive income ของคุณตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณปิดคอมพิวเตอร์ปุ๊บ มันก็จะ ปิดรายได้ให้คุณกันนะครับแต่มันจะมีอีกเว็บหนึ่งที่แบบว่า ถึงคุณจะปิดคอมพิวเตอร์แค่คุณสมัครไว้ มันก็สร้างรายได้ให้คุณเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเอาตัวนี้ให้รอดก่อนนะครับผมเพราะว่าอีกตัวเนี่ยผมกำลังทดสอบอยู่นะครับแต่ถ้าได้จริงเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมารีวิวอีกแต่ถ้าไม่ได้จริงผมก็ไม่มารีวิวให้เสียเครดิตนะครับแต่ถ้าได้จริงเนี่ยผมก็จะมารีวิวแบบนี้แหละนะครับผม โอเคไม่ยากเลยครับขั้นตอนเดี๋ยวจะอธิบาย อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับผมหลังจากที่เพื่อนคลิกลิงก์ผมมาแล้วเนี่ยคลิกลิงก์ผู้แนะนำหรือว่าคลิกไม่ต้องคลิก ลิงก์ผู้แนะนำก็ได้อันนี้แต่ผมไม่รู้นะผมว่าถ้าไม่มีผู้แนะนำเนี่ยเขาจะจ่ายให้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมก็สมัครต่อของคนต่างชาติมาอีกทีนึงนะครับ ถึงได้แต่ถ้าไม่สมัครผ่านผู้แนะนำอันนี้อาจจะไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากที่เราคลิกมาแล้วนะครับผมคลิกลิงก์ ใต้วิดีโอหรือว่าข้างบนวิดีโอเนี่ยก็ให้เราคลิก จอยตรงนี้นะครับคลิกจอยเสร็จปุ๊บก็ให้เรากรอกเลขบัญชีบิตคอยน์ของเรานั่นเองนะครับนี่ตรงนี้กรอกเสร็จก็คลิกจอย จอยเสร็จก็โหลดโปรแกรมโหลดโปรแกรมเสร็จก็ กรอกบัญชี bitcoin เข้าไปในโปรแกรมปุ๊บ มันจะล็อกบัญชีของเราไว้เลยนะครับผมเราไม่ต้องกดถอนเงินเลย มันจะถอนให้เราทุกวันจันทร์นะครับผมทุกวันจันทร์นะครับ มันจะถอนให้เราทุกวันจันทร์นะครับผม นะครับมันจะถอนให้เราทุกวันจันทร์ โอเคก็ นี่นะครับผมมันจะบอกว่า ไหนล่ะการถอนเงินของเราอยู่ตรงไหน ไม่มีนะครับผมหาไม่เจอแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมก็คือถอนทุกวันจันทร์นะครับผม โอเค ตอนนี้เนี่ย1สัปดาห์ผมได้มาแสนกว่าเลยนะครับผมซึ่งถ้าคุณไปกดเว็บอื่นเนี่ย คุณไม่มีทางได้เท่านี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมเชื่อเลย24ชั่วโมงเนี่ยคุณไม่มีเวลามานั่งกด ทุกชั่วโมงหรอกผมเชื่อนะครับผมเชื่อ 100% เลยไม่มีใครมามีเวลานั่งกดกรอก captcha แล้วก็อันนั้นหรอกเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเว็บเขาก็ทำออกมาให้เรามากดนะแต่ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องกดเราเล่นเน็ตไปเฉยๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะครับผมว่าการขุด bitcoin มันก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย เสื่อมสมรรถภาพลดลงนะครับก็ เหมือนกับว่าเราเติมน้ำมันขี่รถ เติมแก๊สอย่างเงี้ยถ้าเติมน้ำมันปกติมันก็ปกติแต่ถ้าเติมแก๊ส มันก็จะทำให้เครื่องเสื่อมเร็วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องนี้มันก็ทำนองคล้ายๆกันนะครับซึ่งคุณเล่นคอมพิวเตอร์ปกติ คอมพิวเตอร์คุณก็จะยืดระยะเวลาการใช้งานได้นานขึ้นแต่ถ้าคุณเปิดโปรแกรมเกี่ยวกับการหารายได้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่ามันอาจจะทำให้คอมพิวเตอร์คุณเนี่ย มีอายุการใช้งานน้อยลงไม่ถึงกับว่า ยังไงอะ คอมพิวเตอร์คุณเนี่ยใช้ จริงๆใช้ได้10 ปี 10 เดือนอย่างเงี้ย ถ้าคุณมาเปิดคอมทุกวันทุกวันแล้วก็เปิดโปรแกรมทุกวันคุณอาจจะได้เป็น10 ปี 9 เดือนอะไรอย่างนี้มันจะลดลงนะครับแต่ไม่ได้ลดลงมากจนน่าเกลียดนะครับผมโอเคก็ ขอฝากวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็น อะไรอ่ะ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่ามันได้ตังค์จริงๆนะผมไม่ได้มโนนะแล้วก็ไม่ได้ทำหลักฐานขึ้นมาเองนะครับผมอันนี้ได้มาจริงๆนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมให้ดูเป็น ผมให้ดูครั้งหนึ่งไปแล้วนี่นะครับผมก็คือตามนี้นะ122525นะครับ122525ถูกเป๊ะนะครับผมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดไลฟ์แท็บแล้วช้าละ โอเคก็ขอฝากวิดีโอเพียงเท่านี้สำหรับใครที่มีปัญหาหรืออยากจะติดต่อสอบถามก็เข้ามาในกลุ่มนะครับงานออนไลน์สายฟรีเปิดคอมทิ้งไว้เฉยๆก็ได้ตังค์นะครับผมก็มาคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ความรู้แล้วก็มี จะแต่งตั้งแอดมินที่ เข้ามาดูแลบ่อยๆนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีใคร อยากเป็นแอดมินนะ ก็รับสมัครแอดมินนะครับผมแอดมิน3ท่านนะครับ1ต้องสามารถตอบคำถามสมาชิกได้นะครับต้องมีความรู้ในการลงโปรแกรมหรือว่าการ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นในการลงโปรแกรมนะครับก็อยากให้มีความรู้นิดนึงแล้วก็มีเวลาในที่นี้หมายถึงก็คือ มีเวลาเล่นอินเทอร์เน็ตหรือ ยังไงแจ้งเตือน Facebook ไว้นะครับมีการโพสต์อย่างเงี้ยคุณก็สามารถเข้ามาตอบได้นะครับ ทีนี้ก็ ไม่มีค่าจ้างให้นะไม่มีค่าจ้างให้แต่ว่าถ้าคุณเป็นแอดมินคุณก็จะสามารถโพสต์ลิงก์แนะนำได้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการรบเกินไปสมาชิกเนี่ย แนะนำให้ไปโพสต์ลิงก์แนะนำ โพสต์ที่จัดวางไว้ให้นะครับทีนี้ แอดมินเนี่ยสามารถโพสต์ลิงก์แนะนำได้นะครับผมแต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตนะครับผม อยากให้มาเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันทีนี้ ไม่แบ่งแยกกันนะครับผมว่าเป็นทีมไหนทีมไหนไม่ต้องเป็นทีมครับเราทำกันเป็นครอบครัวนะครับผม แล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันถ้าใครทำผ่านมือถือ ถ้าใครทำผ่านมือถือเนี่ย แต่ ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็สามารถทำได้แต่คุณต้องขยันนิดนึงขยันในที่นี้หมายถึงขยันโพสต์ว่า นี่นะเว็บนี้ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณ เปิดคอมทิ้งไว้คุณก็ได้ตังค์แค่นี้ถ้าคุณโพสต์บ่อยๆเขาก็มาสนใจสมัครปุ๊บเขาได้ไป100,000คุณก็ได้ไป30,000นะครับแค่นั้นเอง แค่นั้นเองครับผมยิ่งถ้าเราขยันมากเท่าไหร่เราก็จะมีรายได้แซงกับคนที่เปิดคอมทิ้งไว้ก็ได้นะครับผมอันนี้อยู่ที่ความขยันนะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ การเอารายได้คน ใหม่มาจ่ายคนเก่าอันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ